สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้วันที่ 20 มิถุนายน 2567 ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านครับแจ้งข่าวประจำวันนี้ครับมีอะไรไปชมไปฟังกันครับ บัตรคนจนครับเงินเข้า1กลุ่ม200 บาทวันนี้ก็คือ เงินผู้พิการนะครับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน ผู้พิการรายใดนะครับที่รับเบี้ยความพิการ800ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านใดเป็นผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนแล้ว วันนี้ 20 มิถุนายน 2567 เงินโอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ให้แล้วนะครับ200 บาทเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ ของเดือนมิถุนายนนะครับ ส่วนใครไม่มีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชน 13 หลักเงิน 200 นี้ก็เข้าเหมือนกันครับแต่เข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยความพิการ 800 ทุกเดือนนั่นแหละครับอันนี้ บัตรคนจนวันนี้เงินเข้าครับเฉพาะผู้พิการนะครับ บัตรคนจนเช่นเดิมครับ พรุ่งนี้รับเงินสด 200,000 กว่าราย แต่ไม่ได้รับทุกคนนะครับ จะได้รับเฉพาะ คนที่มีวงเงินกดเงินสด เหลืออยู่ในบัตรคนจน รุ่นเก่า ปัจจุบันท่านเป็นผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน รอบใหม่และเป็นผู้ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่แล้วมีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์แล้ว แล้วก็บัญชีนั้นเดินสะพัดบัญชีใช้การได้ พรุ่งนี้วันที่ 21 มิถุนายน 2567 จะมีการโอนวงเงินกดเงินสดที่เหลืออยู่ในบัตรคนจนรุ่นเก่าเข้าบัญชีพร้อมเพย์ให้ สำหรับผู้ได้รับสิทธิ์รอบใหม่นะครับ พรุ่งนี้เขาจะโอนเก็บตกในรายที่โอนไม่สำเร็จเมื่อวันที่ 23 24 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาเงินนี้ส่วนใหญ่ก็ได้ไปแล้วเมื่อวันที่ 23 24 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาแต่ว่าในวันดังกล่าวนั้นกรมบัญชีกลางแจ้งข่าวว่ายังโอนไม่สำเร็จอยู่ 200,000 กว่าราย เขาก็ให้โอกาสไปเปิดพร้อมเพย์เปิดบัญชีพร้อมเพย์บ้างไปผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชน 13 หลักบ้าง ไปแก้ไขปัญหาบัญชีที่ยังไม่เดินสะพัดอะไรก็แล้วแต่ให้แล้วเสร็จภายในไม่เกิน 19 มิถุนายนใครแก้ไขบัญชีให้เดินสะพัดบัญชีพร้อมเพย์นะครับใครยังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ก็ไปผูกพร้อมเพย์ภายในไม่เกิน 19 มิถุนายนนี่แหละครับกลุ่มนี้จะได้รับการโอน 200,000 กว่าราย นะครับวงเงินกดเงินสดที่เหลือในบัตรคนจนรุ่นเก่า โอน 21 มิถุนายน 2567 โอนเฉพาะ 200,000 กว่ารายนี้ที่ โอนไม่สำเร็จเมื่อ 23 กับ 24 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาพรุ่งนี้ก็รอรับเงินนะครับ 200,000 กว่ารายจำนวนเงินไม่เท่ากันแล้วแต่ใครมีวงเงินกดเงินสดเหลือในบัตรคนจนรุ่นเก่าเหลือมากเหลือน้อยเท่าไหร่ ไม่เท่ากันนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับผู้พิการ ก็พูดไปแล้ววันนี้เงินเข้าบัตร คนจน 200 เงินเข้าบัตรบัญชีพร้อมเพย์นะครับผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับต่อไปเป็นเรื่องของผู้สูงอายุนะครับ เรื่องของผู้สูงอายุในวันที่ 11 12 13 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมาเฉพาะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนแล้ว แล้วก็มีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชน 13 หลักแล้วนะครับ เขามีการโอนเงินพิเศษให้เดือนละ100เป็นเงินของเดือนเมษา67พฤษภา67มิถุนายน67จะมีคนได้สูงสุด300ครับ คนได้น้อยกว่านั้นก็มี คือคนเกิดเดือนเมษายน2507อันนั้นได้200ได้200ของได้100ของเดือนพฤษภา100ของเดือนมิถุนาอันนั้นได้200ส่วนคนเกิดเดือนพฤษภา2507ได้100เดียวได้100ของเดือนมิถุนายนนะครับเป็นเงินพิเศษนะครับ ได้เฉพาะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนแต่ว่ายังมีคนไม่ได้เงิน คนยังไม่ได้เงินนี่ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่ หากเขาโอนรอบ3เสร็จก่อน รอบ3จะมีการโอนอีกครั้งนะครับคือเงินนี้มีการโอน3รอบครับ11 12 13มีนาคม2567ที่ผ่านมาโอนไปแล้ว1รอบเป็นเงินร้อยของเดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนา67ครับ แล้วก็รอบ2โอน11 12 13มิถุนายน2567เป็นเงินร้อยของเดือนเมษาพฤษภามิถุนา67สูงสุด300แล้วก็รอบ3จะโอนเดือนกันยายน11 12 13กันยายน นะครับ ซึ่งในรอบ1กับรอบ2ที่ผ่านมาอาจจะยังมีคนไม่ได้รับโอน ก็ไม่แน่ครับหลังจากเขาโอนรอบ3แล้วอาจจะมีการโอนเก็บตกต่อไปโอนเก็บตกในรายที่ยังไม่ได้รับนะครับก็ต้องรอติดตามข่าวต่อไปเขาจะโอนเก็บตกไหมนะครับตัวนี้ครับ ส่วนใครอยากจะสอบถามหน่วยงานภาครัฐว่าทำไมจึงไม่ได้รับโอนก็บัตรคนจนก็มีเป็นผู้สูงอายุก็เป็น ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนก็ยืนยันแล้วบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ก็มีแล้วผูกเลขประชาชน13หลักแล้วทำนองนี้ทำไมเมื่อวันที่11 12 13มิถุนายนที่ผ่านมาจึงยังไม่ได้รับการโอนทำนองนี้นะครับ ก็สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 109 2345 ครับ โดยต้องโทรในวันและเวลาราชการนะครับ วันและเวลาราชการก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์ ที่ไม่ใช่วันหยุดด้วย 08.30 น.เป็นต้นไปไม่เกิน 16.30 ทำนองนี้นะครับ โทร 02 109 2345 เมื่อโทรติดแล้วให้ฟังสักครู่ จากนั้นกด 1 พอกดแล้วฟังสักครู่จากนั้นกด 8 จากนั้นฟังสักครู่จากนั้นจึงกด 7 จากนั้นจึงกดเลือกภาษาครับระบบเขาจะบอกถ้าท่านจะพูดภาษากลางกับเจ้าหน้าที่เขาให้กด 1 เจ้าหน้าที่ก็จะมาพูดด้วยครับแต่ว่าถ้าท่าน อยากจะพูดภาษาอีสานกด 2ทำนองนี้ อยากจะพูดภาษาเหนือกด 3 พูดภาษาใต้กด 4 ท่านกดอะไรเจ้าหน้าที่ก็จะมาพูดภาษานั้นกับท่านก็แจ้งไปว่าท่านผู้สูงอายุก็แจ้งไปว่าก็เป็นผู้มีบัตรคนจนเป็นผู้สูงอายุด้วย ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนก็ยืนยันแล้วบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชน13หลักก็ผูกแล้วทำไมจึงไม่ได้รับการโอนเงินเมื่อวันที่11 12 13มิถุนายนไม่ได้รับการโอนเงินให้ตรวจสอบให้ด้วยทำนองนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จะรับเรื่องตรวจสอบให้นะครับแล้วก็จะบอกว่าท่านจะได้เงินเมื่อไหร่อะไรยังไงต่อไปนะครับอันนี้ผู้สูงอายุสามารถโทร ตรวจสอบได้ครับ ในขณะที่โทรก็ถือบัตรประจำตัวประชาชนด้วยเพราะว่า เผื่อเขาถามมาเกี่ยวข้องกับวันเดือนปีเกิดเกี่ยวข้องกับเลขประชาชนอะไรต่างๆจะได้ตอบเขาได้นะครับเพราะว่าเขาจะเช็คมาว่า เป็นผู้สูงอายุตัวจริงไหมที่โทรไป นะครับ อันนี้ก็แจ้งผู้สูงอายุให้ทราบประมาณนี้ครับ ก็มีข่าวดีจากธ.ก.ส.ครับ2เรื่องครับ เรื่องที่1ครับ ตอนนี้สามารถขอสินเชื่อขอกู้ธนาคารธ.ก.ส.เนี่ยผ่านช่องทางออนไลน์ได้ ใครที่มีแอปธ.ก.ส. BAC Mobile สามารถกู้ผ่านแอปได้แจ้งเรื่องกู้ผ่านแอปได้มันจะมีที่ให้กดนะครับอยากจะกู้สินเชื่ออะไรแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตอบผ่านแอปนั่นแหละครับโดยเราไม่ต้องไปธนาคารหลายรอบ ถ้าขอกู้ผ่านแล้วได้รับสิทธิ์ให้กู้ ก็จะมีการนัดผ่านแอปนั่นแหละให้ไปธนาคารไปทำสัญญาต่อไป นะครับหรือว่ากู้ผ่าน LINE ก็ได้นะครับ ใครที่เป็นเพื่อนทาง LINE กับธนาคารธ.ก.ส.นะครับใครมี LINE ใช้แอป LINE นะครับ กดเพิ่มเพื่อนก่อนกับธนาคารธ.ก.ส.โดยเพิ่มเพื่อน ด้วย LINE ID @BAC Family ครับพอเพิ่มเพื่อนทาง LINE กับธ.ก.ส.แล้วก็กดแชทเข้าไปมันก็จะมีปุ่มให้กด เมนูให้กดขอสินเชื่อท่านจะขอสินเชื่ออะไรก็ขอไป ถ้าเขาจะให้ท่านเขาก็จะนัดมา ว่าให้ไปทำสัญญาวันที่เท่าไหร่ ถ้าไม่ให้เขาก็บอกว่าไม่ให้ตรวจสอบคุณสมบัติและไม่ได้อะไรกันไปก็ว่ากันไปซึ่ง สามารถขอสินเชื่อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ นะครับทางผ่านทางแอป BAC Mobile สำหรับคนที่มีแอปธนาคารธ.ก.ส.นะครับ BAC Mobile นะครับสำหรับคนที่เป็นเพื่อนทางไลน์กับ LINE BAC Family นะครับ ก็สามารถขอสินเชื่อได้ นอกจากนั้นยังขอทางเว็บไซต์ก็ได้ เว็บไซต์ธนาคารธ.ก.ส.นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดในคลิปต่อไปจะเอามาเล่าให้ฟังว่า เวลาจะเข้าเว็บไซต์ธ.ก.ส.ทำยังไง แต่วิธีที่สะดวกที่สุดก็คือแอปธ.ก.ส. BAC Mobile นี่แหละกับการเพิ่มเพื่อนทาง LINE กับ BAC Family เพิ่มเพื่อนทาง LINE กับธนาคารธ.ก.ส.นี่แหละแล้วก็กดปุ่มเข้าไปเพื่อขอสินเชื่อมันจะมีในนั้นนะครับสะดวกกว่าทางเว็บไซต์อีกครับซึ่งพี่น้องชาวนาเกษตรกรและลูกค้าทั่วไปคงไม่ถนัดที่จะไปเข้าเว็บไซต์ธนาคารธ.ก.ส.นะครับ เอานี้ก็เป็นข่าวดีข่าวที่1จากธ.ก.ส.นะครับ ข่าวดีข่าวที่2จากธ.ก.ส.ครับ ใครที่มีแอป BAC Mobile สามารถเปิดบัญชีแบบไร้สมุด ผ่านแอปธ.ก.ส. BAC Mobile ได้นะครับ ซึ่งการฝากเงินแบบไร้สมุดจะได้ดอกเบี้ยสูงถึง 1.5% ต่อปี ฝากผ่านแอป BAC Mobile โดยเราไม่ต้องไปธนาคาร นะครับ เปิดบัญชีเขาเรียกว่าเปิดบัญชีแบบไร้สมุดกับ เปิดผ่านทางแอป BAC Mobile ได้เราก็จะมีบัญชีอีกบัญชีหนึ่ง เสร็จแล้วเวลาฝากเราก็ฝากผ่านแอปได้ เงินดอกเบี้ยจะได้ 1.5% ต่อปี มีความสะดวกครับอยู่ที่ไหน สามารถเปิดบัญชีแบบไร้สมุดได้หมด ขอให้มีแอป BAC Mobile แล้วก็เชื่อมต่อเน็ตครับ ต่อไปเป็นข่าวชาวนาครับ พี่น้องชาวนา ปีนี้ก็รู้สึกเซ็งครับ ไม่มีไร่ละพันครับ ตอนนี้ก็รอโครงการปุ๋ยคนละครึ่งครับ ซึ่ง คาดว่าจะเข้าที่ประชุมครม.ภายในเดือนมิถุนายนนะครับ เพื่อให้ คณะรัฐมนตรีอนุมัตินะครับ ชาวนาที่มีสิทธิ์จะได้รับโครงการช่วยเหลือจากภาครัฐปุ๋ยคนละครึ่งนี้นะครับ เขาก็คาดว่าหลังครม.อนุมัติ ก็จะได้เริ่มใช้โครงการนี้ประมาณเดือนกรกฎาคม 2567 เป็นต้นไปนะครับ ชาวนาที่มีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือโครงการปุ๋ยละครึ่งปุ๋ยคนละครึ่งนะครับ ก็คือชาวนาที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวปี 67 นี่แหละครับ เสร็จแล้วรายละเอียดของปุ๋ยคนละครึ่งจะนำมาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดอีกครั้ง เมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติก่อนนะครับ จึงจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้ง โดยจะรวบรวมข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐ ที่เกี่ยวข้อง จะมาเล่าให้ฟังว่าจะร่วมโครงการอะไรยังไงนะครับ และก็ที่สำคัญพี่น้องชาวนานะครับ ปีนี้ปี 67 จะไม่มีค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันแล้วนะครับ เรื่องประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 นะครับ โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง จะรับเป็นปุ๋ยแทนนะครับ โดยไม่ได้เป็นเงิน เลือกสูตรได้นะครับ รัฐช่วย 500 บาทต่อไร่ ไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือน รัฐช่วยค่าปุ๋ยนะครับ แต่เวลาเราได้มาเนี่ยเราไม่ได้เป็นเงิน 500 บาทต่อไร่นะครับ ตามจำนวนไร่ที่เราลงทะเบียนปลูกข้าว เราลงทะเบียนปลูกข้าวกี่ไร่ รัฐเขาก็จะช่วยมาไร่ละ 500 บาท แต่ 500 บาทนั้นเขาให้จ่ายค่าปุ๋ย เราไม่ได้เป็นเงินมานะครับ ส่วนที่เหลือ เราก็ต้องออกเอง นะครับ ออกเองต่อการซื้อปุ๋ย นะครับ คือรัฐเขาช่วยมาไร่ละ 500 บาทนะสมมุติว่าเราลงทะเบียนปลูกข้าว 20 ไร่ รัฐเขาก็ช่วยมา 10,000 ทีนี้ใน 10,000 เนี่ยเราไปซื้อปุ๋ย ส่วนที่เหลือเราต้องออกเอง นะครับ โดยภาครัฐคิดว่า ชาวนาน่าจะซื้อปุ๋ยประมาณ 20 ไร่ ก็ 20 กระสอบ เขาช่วยมาไร่ละ 500 ก็หมื่นเราก็ต้องออกเองประมาณหมื่นทำนองนี้ครับ โดยเวลาเราออกเองประมาณหมื่นนั้นก็ต้อง จ่ายเงินผ่านธนาคารธ.ก.ส.น่าจะผ่านแอปอะไรสักอย่างหนึ่งผ่านแอปนะครับจ่ายเงินเข้าไปในแอป เมื่อเงินเราไปบวกกับเงินทางราชการเงินรัฐบาลให้มาก็จ่ายค่าปุ๋ยผ่านแอปไป เราก็ได้ปุ๋ย ประมาณนี้ครับ ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ ประมาณช่วงกรกฎาคม67ซึ่งก่อนจะใช้สิทธิ์ได้นั้นคณะรัฐมนตรีต้องอนุมัติโครงการปุ๋ยคนละครึ่งก่อนซึ่ง ถ้าไวก็จะเข้า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีภายในมิถุนายน67นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนาครับ คือภาครัฐ เขามี นโยบายไม่ช่วยเป็นเงิน โดยตรงกับเกษตรกรชาวนา เขาช่วยรูปแบบอื่น เพื่อให้เกษตรกร มีความยั่งยืนและมีการพัฒนาผลผลิตอะไรก็ว่ากันไป แต่การไม่ช่วยเป็นเงินค่าเก็บเกี่ยวนี้ ก็ไม่ทราบว่าจะช่วยตรงจุดหรือเปล่า นะครับ โดยหลายปีก่อนๆภาครัฐมีความพยายาม จะไม่ช่วยไร่ละพันมาหลายครั้งแล้ว โดยบอกว่าจะช่วย ลดต้นทุนในรูปแบบอื่นๆพยายามมาหลายครั้งแล้ว โดยบอกเหตุผลการไม่ช่วยเป็นเงินแก่ชาวนาว่า เวลาชาวนาได้เงินไปไม่รู้เอาไปใช้ตรงวัตถุประสงค์หรือเปล่าประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเป็นภาระทางการเงินการคลัง ของประเทศในระยะยาว ก็ว่ากันไปเพราะว่า เวลาจะจ่ายเงินชาวนาไร่ละพันทีไรเนี่ยจะต้อง ไปดูเรื่อง หนี้สาธารณะทุกครั้งนะครับพรบการเงินการคลังทำนองนี้นะครับ แต่ชาวนาคงไม่สนใจประเด็นนั้นหรอกแต่มันเป็นปัญหาของรัฐบาลไม่เป็นปัญหาชาวนา คือปัญหาไม่ช่วยไร่ละพันเนี่ยเป็นปัญหาของชาวนา เป็นปัญหาของรัฐบาลตรงที่มันเป็นภาระการเงินการคลัง นะครับ แต่ชาวนาคงไม่ทราบปัญหาของรัฐบาล แต่ชาวนาทราบอย่างเดียวว่า ถ้ารัฐบาลไม่ช่วยมาเนี่ยเป็นเงินไร่ละพันเนี่ย รู้สึกว่าจะ ชาวนาจะขาดทุน ทำมาแล้วขาดทุนนะครับ แต่ช่วยมาไร่ละพันก็ไม่ใช่ว่าจะมีกำไรมาก เพียงแต่ว่า ช่วยเหมือน กับการเยียวยาอะไรสักอย่างหนึ่งที่เวลาทำนาแล้วราคาข้าวมันไม่ค่อยดี พอราคาข้าวมันไม่ค่อยดีนี่ขายไม่ค่อยได้ราคา มันก็ได้เงินไม่มาก ชาวนาก็เป็นหนี้เป็นสินธ.ก.ส.อยู่อย่างนั้นแหละ ขายได้ก็พอได้ชำระหนี้ แต่ไม่มีเงินที่จะใช้ในการทำให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะข้าวราคาไม่ค่อยดี ข้าวราคาไม่ค่อยดีมันจะราคาไม่ค่อยดีในช่วงที่ ข้าวออกใหม่ๆออกสู่ตลาดในช่วงเก็บเกี่ยว ช่วงนั้นจะเป็นทุกปีนะครับ แต่พอมาราคาดีโน่นชาวนาขายข้าวหมดไปแล้ว นะ ช่วงมกรา ธันวามกราแถวนี้เนี่ยราคาไม่ค่อยดีไปขายโรงสีแล้วได้เงินไม่ค่อยดี แต่พอมาถึง ใกล้ถึงฤดูฝนใกล้ถึงฤดูปลูกข้าวนี่อ้าวรัฐบาลก็มาออกข่าวว่าข้าวราคากระเตื้องขึ้นราคาดีขึ้นข้าวมันจะมาราคาดีตรงนี้ช่วงนี้ ข้าวมันมาราคาดีช่วงนี้แล้วจะมีประโยชน์อะไรแก่ชาวนาเพราะชาวนาไม่ได้ขายข้าวตอนนี้นี่ตอนมิถุนากรกฎานี่ไม่ได้ขายข้าวชาวนาขายข้าวตอนเดือนธันวามกราประมาณนั้นแต่ตอนนั้นราคาไม่ดีนะ พอราคาไม่ดีกูเป็นหนี้เป็นสินสิเพราะว่าขายได้ก็ไปใช้หนี้ธ.ก.ส.เหลือก็ไม่พอใช้ไม่พอใช้ทำไงอีกกู้ธ.ก.ส.ครับต่อยอดออกไปพอต่อยอดออกไปได้เงินกลับมาใช้เพิ่มก็เป็นหนี้เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ นี่ครับคือปัญหาของชาวนา แต่ไม่ทราบว่าปัญหาของชาวนาแบบนี้ รัฐบาลมีวิธีแก้ไขระยะยาวให้ชาวนาหรือเปล่านะครับ ซึ่งการได้มาไร่ละพันสมมติว่าได้มาไร่ละพัน ก็ไม่เป็นการช่วยอย่างมากแต่เป็นการคล้ายๆกันกับเยียวยาที่ ทำนาแล้วมัน ได้ราคาไม่ดีทำนองนี้ครับ เอาละครับติดตามข่าวกันต่อไปครับว่าท้ายที่สุดแล้ว พอปีนี้ครับปีนี้ ทำนาไปเสร็จนี่ถึงตอนเกี่ยวข้าวนี่ รัฐบาลจะกลับใจมาช่วยค่าเก็บเกี่ยวหรือเปล่าต้องรอดูนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้ช่วยค่าเก็บเกี่ยวนี่รู้สึกชาวนาจะ หม่นหมองลงไปอยู่นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ